สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วน พาลงทงลงทายอีกแล้วจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้ตากับยายด้วยจ้า
พี่น้องสวัสดีครับ
กด กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า ไปลุยพี่น้อง คือเก่าเลยจ้าพี่น้องเอ้ย อืม ลุยแล้วก็ลุย ไป แดดก็ออกอะ ขนาดมาแต่เช้า โอ้ยแดดออกเร็วค่ะ พี่น้อง ไปละตาทองยางไปหอดผลละ ก็สิหอดแล้วเนาะ เขางามจนหล่ม ตาทองหอดแล้ว หายตาทอง
นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง เปิดออกเบิ้ง อ่า
โอ้มีปลาปลาขอตัวหนึ่ง
มีปลาคอตัวหนึ่ง
โอ้
อุ้ยหัวสัก
หัวสักไผ่แบะไผ่แบะ
น่า
อืม
ตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ปลาคอใหญ่อยู่ผู้ชายกันอันนี้ไปเลย ได้ตัวหนึ่ง
ตัวเดียวตัวถือตัวเดียว
อ่อนแล้วพี่น้อง
มันนั่นผู้ใดตัดเอาจด
จักบ่หูยังวะ
เออ
ว่าแล้วมันเละ คือพอแล้ว
ถือบ่ดอกพี่น้องเอ้ย
อ่า คือบ่ คืออยู่
ถืออยู่พี่น้อง
หมานอยู่อืม ป่าเพิ่นมาหา ตัดหญ้าไปให้งัว อืม
เป็น ลือออก
ไผ
อืม
ตัวนี้ ของเขา ทางพุ่น ของเขาตัว
อืม
ทั้งหิมทั้งหน้าเด้อพี่น้อง
นี่แหละ อืม อืมนี่มันหมานอยู่พี่น้อง คือเก่าเลยพี่น้อง อืม ไป ลุยต่อไป หอดแล้วพี่น้อง อืม
นี่พี่น้องนี่บ่
นี่บ่เนาะ
น้ำไหลลงค่อยๆเขินอยู่ด้วย
มันก็บื้นอยู่ดอก อืมเอา อืม ไหน อืมมาอยู่
หมานป้า มัดพี่น้อง เอ้ย
อืม
จำนี่ก็พ่อกินพ่ออยากแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
หมาน แม่น ต้องไปซื้อกับข้าวไป ใส่ไปคือเก่า นี่ใส่แล้วพี่น้อง
อย่ามันดีดออก
มันกระโดดออก อืม อ่ะพี่น้อง รถกันแล้วนุ่นมันนุ่นมัน เขาก็ตอกทำมาหากินที่กันนะพี่น้องทำกอบทำงานคนเนี่ย โอ้ยพี่น้องเขาก็ลุยต่อ พี่น้องแดด บรรยากาศโอ้ยเบิ่งน้ำหมอก น้ำหมอก ยังตาทอง อู้ น้ำหมอกกระไร เฮ้ยพี่น้องเห็นมั้ย เฮ้ย อุ้ยตาทอง อ่ะ อ่ะหอดแล้วพี่น้อง
หมานบ่
โอ้
หมด หมด
อืมหมด อืม ปลาเข็ง
ทิ้งหน่อย ทิ้งหน่อยทิ้งหน่อย
มานอยู่ อ่ะเท โอ้
อืม ป่าตัวหนึ่งมันตายน้ำหนีเพราะมันเหม็นเลย
อืม อืม
ตัดหญ้าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเสียงเสียง
เสียงเพิ่นตัดหญ้า รบกวนขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อพี่น้อง เพิ่นตัดหญ้าไปงัว เออ จอบเบิ่งคักแท้
จอบเบิ่งห้อยมันดี โอ้นาน
หมานบ่
โอ้สี่หาโต้อยู่พี่น้อง
มือสี่หาโตอยู่พี่น้องเห็นบ่เนาะ อืม อืม
หมดกระบอกคองพี่น้องเออ
อืม หมดมันอยู่ปาก
ปากหลุม
หลุม อืม ปิดไว้คือเก่า
ปิดไว้แล้วเด้อพี่น้องดู
ตาทองก็สิไปเทบ่นะ เอาไปฝุ่นหมดครบบ่ ไปตาทองไปฝุ่นเลย ลุยต่อพี่น้อง เออ เป็นมาเบิ่งหลุมนี้ก่อนนะค่อยเท ไปเลยพี่น้องไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยฝุ่น <laughs> ได้แค่นี้ ได้ที่ละถ่อนสองถ่อนน้องพี่น้องละ หอนแล้วตาทองหอนแล้ว
มีบ่พี่น้อง
มีบ่
อู้ยบ่มีคือเก่า
บ่มี
น้ำบกหมดแล้วบ่
เออไห เปิดให้พี่น้องมึงมั้ย
ยังแต่หน่อยๆ
อุ้ยมันน้อยๆแต่มันมาทำบืน
ไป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 
ไป พี่น้อง โอ้
ยังลุกขึ้นอีกแล้วพี่น้องมามา
มาลุยพี่น้อง เอ้ย พี่น้องแดด แดดพี่น้อง แดดออก จ้าเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฝน รักษาสุขภาพด้วยเด้อจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุผูสุคนแฟนคลับ นะจ๊ะเนาะ
อากาศเปลี่ยนแปลง
อากาศมันเปลี่ยนบ่อยมากเลย อากาศมันแปรปรวน ไป ย่างต่อไปลุยต่อไปพี่น้อง อยู่ในห่มก็เย็น <laughs> อยู่ในห่มถาตาทองบ่ อยู่ในแดดก็ห่อนคนละ พี่น้อง ไก่ฮอนแล้วพี่น้องไก่ฮอนแล้ว
แลนสินบ่ป่ะ
แรงขึ้นบ่
ย่างมายามใดเห็นแต่ดินอยู่ทางใต้อยู่แป๊บแป๊บแป๊บเบิ่งเอ้า
อ๋อ แสดงว่ามันมาแรงขึ้นที่น่ะ อุ้ยมันกระโดด
ดู ย
อุ้ย
มันบ่เห็นหูหลอบบ่
ไม่เห็นหูหรอกเอา เอาน้ำ
นั่นออกไปอีก
อุ้ยออกไปแล้วพี่น้องเห็นบ่ น้ำมันใสแห้ง
เออ
อุ้ย
ปะตาดปากคอ
ปาดปลาคอ ปาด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 อือ
เฮ้ย มามามา
มามามา กระโดดบ่ ตาทอง
ใส่ ตั้งเลยดิ
เอาใส่กระสังเลย
นับไปคุณก่อน
อืมยับมา
บอลเสมอมือ
พี่น้อง ตาทองแกะแล้ว แกะถัง อู้
ฮึนั่นรุดจ้อย
อืม รุดจ่อย เออ เทลงไปอืม โอ้ยปลาคอตัวใหญ่เลยนี่
ง่ายตืบอยู่พี่น้อง
อืม อืม
ว้าย
ลงวะ
ไม่ใหญ่ปูน
นั่นแหละมั้ง
ปูว่าเขาไปหลัดไว้
แมน ปิดไว้ ใส่ใบลบขึ้นเลยจ้ะ เปิดน้ำ ให้น้ำมันออกน้ำ
จวกจวก
จวกจวกปลากระเต็นลุละลุละอยู่ในขู่ กับหนอกขู่ อืม ไม่ยินเสียงว่าพี่น้อง
ที่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อจะเทล่างเลย
อ่าตะทองสิเทหลางน้ำ ลูกปลาหลุม อืม
มาพี่น้องมาเลย
มาพี่น้องไป นอนอยู่ อืม ไปแล้วก็ลุย โอ้ยพี่น้อง อ่างอีกก่อน
ตากเด้อพี่น้องเด้อ
อ่างก่อนพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ขาวจั่วหนาเจี๊ย
ได้หลายตืบคือเก่าพี่น้อง
ไป ไหนคือเก่า มันมานคือเก่า หมด จากสิบรรยายจังไรเนาะพี่น้องมานคือเก่า
เอาพี่น้อง บ่พี่น้อง
นี่หยัง
บ่เห็นพอโต
คือจอบคักแท้
บ่เห็นพอโต
เออ
ขึ้นบ่ได้ดอกพี่น้องมันสั่น
ไป กับเพื่อนเฮา มันมานรัวๆคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง
พี่น้อง กลับเนี่ยกลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อ
ก็สิขอจบคลิปเด้อจ้ามาย่ามหลอบย่ามหลุมคือเก่าแหละจ้ะพี่น้องกับมันมานรัวๆคือเก่า ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายด้วยดีเสมอมาจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจามิกาด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายจูจูบ
นี่ละพี่น้อง
ไป
หมานเด้อ
หมานอยู่ พี่น้องไปอุ่นตะทองยัง โอ้ยเห็นบรรยากาศนำจบคลิปล่ะ เออพี่น้อง กับเฮือนกับเฮือนเรา มาหอนเฮือนแล้วแกะ ให้พี่น้องเบิ่ง งามๆ
แกะออกก่อนพี่น้องมัน
นี่ เออนี่ดีปลาคอใหญ่พี่น้อง ปลาปลาสองตัวเลย ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่สองตัว อ่ะ
อุ้ย